เป่ามาหนึ่งมือโลกแล้ว โอ้ย ผมเป็นคนเดียวที่เป่านะคะไม่มีใครช่วยเลยเป็นคนเดียวด้วย โกหกครับ ก็เอาไปใกล้หน้าน้องแล้วมันก็พุ่งออกใส่น้อง อะไรเนี่ย ไหนอะ
เออ เออเอายังเอายัง
มา
เอายังเอายัง
เดี๋ยวเริ่มหนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะตูอะตาอะตา อะตาอะตาอะตา โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เออ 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 เตะกันมัน เตะกันมันยังวะ อะไร ฮะ
เร็วเร็ว
เตี้ยลงหน่อย
เร็ว เฮ้ยเร็วเร็ว
เฮ้ยมันไม่แตก
ของใครแก
เยอะไป
อะ
ฮะ
ไม่บอกว่าอะไร
โอ้ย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  เอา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  โอ้ยแตกอ่ะ โอ้ย ของใครแตก ไอ้อ้วน
บอกพี่บอกว่าไง
ทำไมไอ้อ้วนมันแตกอ่ะ โอ้ย โอ้ยความพยายามมากเลย
ดูแพ้ ขอบคุณค่ะ
รางวัลที่หนึ่งอาชุบ
เย
ใครได้รางวัลที่สอ้ ง
ขอบคุณครับ
แกะเลยนะ ยังไม่ใครได้ที่สาม
รอบหนึ่ง
ใคร
ใครคนไหนคนไหนคนไหนเอ
ปาให้กาฟิลใช่ไหม ปาให้กาฟิลขอบคุณปา
ครับ
เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมาแค่หนึ่งตัว แค่ตัวเดียวแค่ตัวเดียว โอ้ ไป โอ้ยอ้วน
มองไม่เห็น
เอาไม่วางของเล่นเหรอ
ของวางไว้ก่อน
ต้องวางไว้ตรงนู้น
อ่ะเร็ว
ป๊าป๊า3 2 1ไป มันมี5ตัวตอนนี้ไม่ต้องโอ๊ยเจ็บ
โทรศัพท์ป้ามันเบาเนาะหรือว่าเอาบลูทูธลงมาดีวะไม่มันเลยอ่ะ
ตอนนี้ ไม่ต้องก็ได้ครับก็ไม่ได้
แค่นี้แหละ
มันไม่มันเลยอ่ะไม่เอาจะเอาบลูทูธ
แต่ก็เล่นอยู่นะ โอ้จุก
บอกให้ไปเอาโยบลูทูธ ไปเอาบลูทูธมา เก็บแรงเก็บแรงไว้เก็บแรงไว้เก็บแรงไว้ อาเจนอยู่ไหม เอาใครเต้นเท่ใครเต้นดีมีรางวัลอีก
อุ้ยต้องอยู่ได้แน่ป๊าป๊า แล้วต้องอยู่ได้
โอ้ เจ็บ เจ็บ
เอาสู้ๆป๊าป๊า
โอ้ย โอ้ยสู้เว้ย สู้เว้ย โอ้ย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 
แบะ
อ๋อหนึ่งตัว
เหลือเรา3คน
เร็วแล้วนะ
ต้องอยู่ นะ ห้ามขี้โกงห้ามขี้โกง เจ็บปวดปัง
โอ้ยมันเตะน้องเลยเว้ย เออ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  เออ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 
เอาสิ เอาออกหนึ่งตัว
last
ฟิวลุก
เฮ้ยไม่เกี่ยวแล้วมันนี่
ไม่เกี่ยว
หยุดแอบ
ฟิวห้ามจับกับฟิวจับขี้โกง ขี้โกง
มันวนหา
เธอขี้โกงอ่ะ ขี้โกงขี้โกงอะไรกับ
ฟิวก็ทำแบบการ์ตูนเนี่ย
ฟิวก็ทำดิเออ
เมา ไป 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 ไม่ต้องไปดูเดิน พี่ตุนเหนื่อยแล้ว
ออกมา
ฮะ
ไม่ลุกขึ้นออกมา
ลุกขึ้นถอยห่าง
อยู่ระดับนี้ใครห้ามเข้าใกล้
กับฟิวถอยอีกฟิวถอย
ใครเข้าใกล้คนนั้นตาย
ไอ้กระตังไม่เกี่ยว
ไอ้ตุน
ห้ามเข้าใกล้ดิ
อย่าเข้าใกล้
ไม่ใส่ถุงเท้าอ่ะ
นี่มันมีช่วยกาฟิวแล้วนะแต่กาฟิวมันซื้อ
ไม่ใส่ถุงเท้าอ่ะ
อุตส่าห์แบบให้มันหยุดตรงหน้ากาฟิวแล้วนะ
ฟิวถอดถุงเท้าอ่ะฟิวถอดถุงเท้าถอดถุงเท้า
ฟิวถอดถุงเท้าแล้วยืนเจ้ากันไม่การ์ตูนเอาถุงเท้ามาใส่ กาฟิวห้ามถอด
ถุงเท้าฟิวไปใส่
ยิงฉุบลูกโป่งโอเค
มาแล้ว เดี๋ยวก่อนใส่ถุงเท้ายังไม่เสร็จ อย่าเพิ่ง ใส่ถุงยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
เอาใส่ดิเร็วๆดิ ออกห่างๆตูน
พี่ตูนพี่ตูนกอง
ไม่ตูนที่โกง เร็วๆ
ห้ามเข้าใกล้ ห้ามแข่งกันด้วย
ออกมาอีกออกอีกอีก
ห่างอีกห่างอีก
อีกอีก
ห่างอีก
ห้ามยิงก่อน
การ์ตูนใกล้ไป
ห้ามแข่ง
การ์ตูนใกล้กาฟิวใกล้
ห้ามแข่ง ห้ามแข่ง ไป
การ์ตูนใกล้ไป
ใกล้ไป กาฟิวใกล้ไป
พี่ตูน
เอาไม่เต้นด้วยอ่ะ
พี่ฟิวสู้
นั่งเร็วนั่งนั่ง
หันไปนั่งดิ
โอ๊ยหยุด
แพ้แล้ว ไอ้อ้วนในใจไม่ทัน
ชนะ เอาก็พี่ชนะก็ฟิวจริงนี่พี่ชนะก็ฟิวสองรอบอ่ะ
ขี้โกงตลอดนี่ ขี้โกงตลอดนี่
พี่ชนะก็ฟิวสองรอบ รางวัล
อ่ะ มาแจกรางวัลใครได้ที่หนึ่ง
แต่ที่หนึ่ง ตูนได้สองตูนชนะน้องสองรอบ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยโชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อยเร็วรางวัลที่หนึ่ง
ได้ที่สอ
รางวัลที่สอง
ง
รางวัลที่สาม
สามตลอดกาลและลาเถิด
ไปหาที่วางของตัวเอง
จะบอกให้นี่ที่ของ
มาเลย
สามลูกถ้าบิด
พี่ยังมุ
สามลูก
ทีละสามลูกไม่ไหวนะครับ
ตั้ง3ลูกนะ
เตรียมตัวนะก่อนนะแกกติกา ก่อนใครแตกเร็วที่สุดหมด
ไม่เอา
ครบ 3ลูกคนนั้นชนะ เริ่ม
ไม่เอา
สองสามบีบ เร็ว เร็ว
ไม่เอา
เอาบีบดิบีบแรงๆบีบแรงๆเอานิ้วจิกก็ได้เอาเร็วๆเอานิ้วจิก ทำไงก็ได้ให้มันแตก เร็ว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 เอา เย้กับฟิวชนะ
ตาก็หมดแล้วเหรอ ไม่มีทาง
ฟิวเยี่ยมมาก เอาตังค์หมดยัง
สามลูกมัน
ไปไม่แตก
ตูนเดี๋ยวไข่แตก
ตัง เออ
เดี๋ยวแต่ว่า มันเจ็บมือมันเหรอ
อันนี้
หนังค่ะอะไรอ่ะ สปินนี่ สปินก้อน
สปินนี่ ไม่นี่
ยังไงเนี่ยเฮ้ยมันจับงงมากเลยอ่ะ
เจ็บไหม เจ็บ
มาแกะได้ยังไงดูแผลสิ
ครับ
แกะได้แล้วใช่ไหม กูไม่รู้แกะยังไงมาพี่แกะให้
แกะเลยฉีก
นี่ไม่ต้องแกะก็ได้ อันนี้เห็นอยู่แล้วไงแกะของขวัญเลยลูก
กาฟิวแกะเลยกาฟิว เอาแล้วเนี่ยเฮ้ย
แกะเลยแกะเลย
ได้เหมือนกันกาฟิวปินเนอร์สีของกูก็ได้สีชมพู มาดิ มันยังไงวะเนี่ยเฮ้ยปืนยิงเครื่องบินน่ะ เฮ้ยพี่ได้ลายเท่มากเลยอ่ะ พี่ได้ลายเท่มากอ่ะ นี่มันไม่ใช่ spinner แล้วนะ
มันคือรูบิกลูก
ฮะ
มันคือรูบิกครับ
จริงด้วย ใช่เพื่อนจะพูดแก้เป็น
เออโชว์ให้หน่อยเออ
เหมือนกันเลย คือ spinner ได้ นี่ไงก็เล่นกับนิ้วไงใช่เปล่า
นิ้วใหญ่ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยแต่ว่าอันเนี้ย
อ๋อเล่นอย่างนี้
<laughs>